นะครับ เพราะวันนี้ผมเลยอยากฝากพี่น้องทุกท่านว่า หากพี่น้องมีโอกาสไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 14 นี้ อยากให้อุสตาซอุสตาซะนึกถึงหน้าภรรยาที่บ้าน นึกถึงหน้าลูกที่บ้านที่ต้องส่งเสียลูกไปเรียนหนังสือ ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ ให้นึกถึงว่าถ้าวันนี้เราเลือกตั้ง เรายังได้ยาง3 โล 100เนี่ย นั่นคือเป้าหมายที่ล้มเหลวในการดำเนินชีวิตอีก 4 ปีข้างหน้า เพราะงั้นวันนี้พี่น้องครับ หากมีการเลือกตั้งผมคาดหวังว่าเราทุกคนต้องเอาราคายางแพงกลับมา กับพรรคเพื่อไทย เราทุกคนต้องเฝ้าติดตามแก้ปัญหายาเสพติดกับพรรคเพื่อไทย เพราะพรรคเพื่อไทยประกาศชัดว่าขอเวลาแค่ปีเดียวในการใช้มาตรการต่างๆ ในการเข้ามาปราบปรามยาเสพติด เอาลูกหลานกลับมาครับอุสตาซ อาจารย์ครับ เอาญาติพี่น้องกลับมา เอาผู้นำครอบครัวกลับมา วันนี้การศึกษาเราเข้มแข็ง แต่คุณภาพชีวิตหากมีเด็กติดยาอยู่ เป็นคุณภาพที่เปราะบาง แล้วถามว่าคุณภาพที่เปราะบางตรงนี้ เด็กที่เกิดออกมาแต่ละครั้งในอ้อมอกของแม่ที่อ่อนแอเนี่ย แล้วลูกจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ยังไง เพราะงั้นสิ่งเหล่านี้ทุกอย่างมีความพร้อม ขอให้ทุกคนตั้งมั่นหลังเลือกตั้ง หากพี่น้องคิดว่าผมฮานาฟี หมีนเส็นเนี่ยสามารถที่จะเป็น ตัวแทนในการไปรับใช้ ในการที่จะมาทำหน้าที่สสในอนาคตได้เนี่ยอยากให้พี่น้องทุกท่านเปิดใจและให้โอกาส อยากให้อุสตาซให้อาจารย์ทุกท่านเปิดใจและให้โอกาสกับฮานาฟีคนนี้ แล้วผมจะตั้งใจทำงานเกาะติดการทำหน้าที่ของผมอย่างถึงที่สุด ผมจะเอาวิชาชีพทนายความของผมเนี่ย เข้ามาบริหารจัดการดูแลพื้นที่ในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของความอยู่รอดของพื้นที่ในโซนพื้นที่โคกแคท แล้วผมจะเข้ามามีบทบาทในการดูแลพื้นที่ในนามของพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนสามารถโทรเบอร์เขาเรียกว่าเป็นเบอร์ตรงที่ผมใช้แค่เบอร์เดียว 7008 นึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงเลข 8 ข้างหลังเบอร์นะฮะ อย่างน้อยที่สุด 14 พฤษภานี้พี่น้องอาจารย์อุสตาซจะได้ใช้สิทธิ์
สมพงษ์
นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ
8 8 38 24
ทีมบริหารทุกท่านที่ให้โอกาสเรียนเชิญผมมาแนะนำตัวและก็นำเสนอ ในเรื่องของการเลือกตั้งในโอกาสนี้ขอบคุณอาจารย์ และก็ขอบคุณอุสตาซะขอบคุณบุคลากรโรงเรียนรุ่งโรจน์แล้วผมจะไม่ลืมวันนี้ หากพี่น้องคิดว่าเลือกตั้งวันนี้พี่น้องต้องการเปลี่ยนแปลง พี่น้องต้องการที่จะอยากได้มิติใหม่ โอกาสใหม่ ขอให้พี่น้องช่วยกันตบมือให้กับการเปลี่ยนแปลงในโอกาสนี้ด้วยครับ